ใส่ใจได้แค่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า ใส่ใจอ้ายนี่นาสิพาไปกินแกงหน่อไม้ สิพาไปเลี้ยงควาย และขี่รถไถนา และอ้ายขอสัญญาว่าจะมีเพียงแต่น้องนะ ที่เจ้านั้นฮักกัน อ้ายขอสัญญาสิบ่เฮ็ดให้เจ้ามีน้ำตา สิบ่เฮ็ดให้เจ็บคือคนที่ผ่านมา สิมีเพียงเจ้าคนเดียวตลอดเลย อยากให้เจ้านั้นหันมาแนมกัน
ขอบคุณ 4,000 subscribe ใน YouTube ด้วยจ้าแล้วก็ขอบคุณ 48,000 ผู้ติดตามใน TikTok ด้วยจ้าแล้วก็
จ้า